คนรวยอะนะเขาก็ไม่ได้อยากได้คู่ชีวิตที่มาถลุงเงินเขาหรอก
อ่าใช่
ยกตัวอย่าง ดาราท่านหนึ่ง สมมุตินะ อย่างพี่พี่มีเงินประมาณนี้ใช่ไหม พี่อาจจะ support lifestyle เขาได้
อืม
ใช้เงินทีละล้านช้อปปิ้งทีละ2-3 ล้านซื้อรถซื้ออะไร
อืม
แต่สมมุตินะ ไม่ใช่ดาราท่านนี้ด้วยนะ เป็นแบบ สวยสวยเหมือนแบบ ดาราฮอลลีวูดอะ
อืม
พี่ก็ไม่เอา
อืม
เงินกูชิบหายหมดเด
ไลฟ์สไตล์แบบนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้
ใช่คือ สำหรับพี่อันนี้พี่ยกตัวอย่างนะมันอาจจะเป็นแค่เฉพาะพี่คนอื่นยังไงพี่ไม่รู้
ครับ
พี่ไม่ได้ถูกหวยมา
อืม
พี่ไม่ได้เล่นการพนันได้เงินมา กว่าพี่จะปั้นเงินพี่ขึ้นมาได้ขนาดเนี้ยพี่ใช้เวลา27-28 ปีอะ
อืม
และพี่จะยอมให้มันโดนทำลายไปเพราะผู้หญิงคนหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้หรอ
อืม
สิ่งที่พี่อยากได้คือใครสักคนที่อยู่ข้างพี่แล้วช่วยพี่ปั้นให้มันก้อนมันใหญ่ขึ้นน่ะ
อืม
แต่ระหว่างทางเราก็ enjoy ไปด้วยกันไง
อืม
What I own you own it
อืม
แต่เขาต้อง แสดงให้เขาเห็นว่าเขา